จ้างพนักงาน CIA ลาออกทั้งก๊วน ตั้งทีมใหม่ภักดีทรัมป์ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar พาโลก ฮือฮาอีกแล้วนะคะ ทรัมป์ฝีมือจริงๆ ยึดหน้าข่าวเกือบจะทุกวัน สาธารณชนฮือฮานะคะ กับการประกาศเลิกจ้างพนักงาน CIA ทั้งองค์กรของทรัมป์ภายใต้แผนปฏิรูปองค์กรรัฐบาล สำนักงานบริหารงานบุคคลของทรัมป์เสนอเงินชดเชยประมาณ 8 เดือน ให้พนักงานรัฐบาลหลายล้านคนลาออกโดยสมัครใจ ภายในวันพฤหัสบดีนี้แหละ และ CIA เป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นด้วย ผู้อำนวยการ CIA คนใหม่นะคะ จอห์น แรดคลิฟ สัญญาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อ้างว่าที่ผ่านมา CIA หลงทางทำผิดพลาดหลายเรื่อง แต่ไม่พูดรายละเอียดนะคะ ว่าผิดพลาดอะไร ไม่ดีอย่างไร ทำไมต้องล้างบาง เขาแจ้งว่าความเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์องค์รวมที่จะเติมพลังใหม่ให้กับหน่วยงาน สร้างโอกาสใหม่ให้กับผู้นำรุ่นใหม่ได้แสดงศักยภาพ และทำให้ CIA อยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นเพื่อบรรลุภารกิจ เปลี่ยนคนไม่ได้เปลี่ยนภารกิจนะคะ การที่ประธานาธิบดีทรัมป์กวาดล้างและปรับปรุงหน่วยข่าวกรองของอเมริกา ไม่ได้เปลี่ยนแปลงภารกิจก่อกรรมข้ามชาติที่ถนัด งานลับด้านมืดทุกรูปแบบยังคงอยู่ใช่หรือไม่ การวางแผนก่อรัฐประหาร การทำสงครามสกปรก การสอดแนมอย่างผิดกฎหมาย การทรมาน การหมกมุ่นอยู่กับการลอบสังหารฝ่ายตรงข้าม มันแค่เปลี่ยนบุคคลหรือเปล่า สิ่งนี้มันไม่สามารถลบล้างประวัติศาสตร์เลวร้ายของหน่วยงานข่าวกรองของสหรัฐเลยนะคะทำมามากกับประชาชาติทั่วโลก แค่จ้างคนออกล้างบางทีมเก่า จะเปลี่ยนยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในภารกิจหน่วยงานสืบลับให้มันสะอาดหรือเปล่า ตรงนี้ต่างหากที่สำคัญ ตัวอย่างเบาๆของหน่วยงาน CIA นะคะ สื่อรัสเซีย สื่ออาหรับ สื่อจีน ช่วยกันแฉเพียบ ปี 1947 ถึง 1949 CIA ส่งอาวุธและเงินสดไปกรีซ กระตุ้นสงครามกลางเมืองกับกลุ่มพันธมิตรที่ช่วยเหลือประเทศจากพวกหัวรุนแรงสุดโต่งขวาจัด ปี 1948 CIA ใช้วิธีการทั้งหมดที่เป็นไปได้ช่วยรัฐบาลอิตาลีที่โปรสหรัฐจากการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใส จ่ายเงินเพื่อกำหนดรัฐบาลที่ให้ผลประโยชน์แก่สหรัฐนะคะ ปี 1923 CIA และ MI6 เข้ายึดครองอิหร่าน หลังจากอิหร่านยึดน้ำมันเป็นสมบัติชาติ ตั้งหุ่นเชิดขึ้นมาแทนที่ครองอำนาจเหนืออิหร่านจนถึงปี 2522 ก็คืออีก 10 กว่าปีต่อมา ปี 1954 ประธานาธิบดีกัวเตมาลาจาโคโบ อาเบนส์ถูกยึดอำนาจ จากการคุกคามผลประโยชน์ของ United Fruit ของตะวันตก ที่จริงแล้วช่วงทศวรรษที่ 1950 คือยังไม่ถึงทศวรรษที่ 20 นะคะ ทศวรรษที่ 19 กว่าๆสหภาพโซเวียตเยอรมนีตะวันออก โปแลนด์จีน เกาหลีเหนือ รุมเลยค่ะ รุมออกความเห็นว่า CIA นี่แหละตัวการ เอาศัตรูพืชทำลายความมั่นคงด้านอาหารของโซเวียตเยอรมันตะวันออก โปแลนด์และจีนและเกาหลีเหนือด้วย เพราะอะไร เพราะเพื่อที่จะเปิดทางให้ตัวเองได้คุมตลาดทางด้านเกษตร CIA พยายามส่งไปทั้งหมัดทั้งยุงโปรยค่ะ ทำทุกวิถีทางเพื่อให้แพร่กระจายเชื้อโรคทำลายเกษตรกรรมของประเทศที่เล่าให้ฟัง ต่อมาไม่นานค่ะ ปีเดียวกัน ปี 1950 CIA เริ่มดักฟังพลเมืองสหรัฐไม่ต้องมีหมายค้นได้แล้ว แม้ว่าในช่วง 1970 เอ็ดเวิร์ด สโนเดนและวิกิลีกจะออกมารับรองนะคะ บอกว่ากิจกรรมสอดแนมคนอเมริกันมันยุติแล้ว แต่พอปี 2010 เอ็ดเวิร์ด สโนเดนและวิกิลีกก็ยังแฉอีกว่าทั้ง CIA และ NSA ของสหรัฐทั้งคู่นั่นแหละ ใช้วิธีติดตามอุปกรณ์สื่อสารแทบทุกชนิด ไม่ใช่แค่เฉพาะสหรัฐ แต่ทั่วโลก ปี 1999 ใกล้จะทศวรรษที่ 20 นะคะ นักประวัติศาสตร์ฟรานเซสโตโน ซอนเดอร์ ออกมาแฉอีก บอกว่านอกเหนือจากการรัฐประหารและการฆาตกรรม CIA ดำเนินโครงการแปลกประหลาด เช่น การระดมทุนด้านศิลปะ ทั้งศิลปะสมัยใหม่แบบนามธรรม เพื่อเปลี่ยน mindset คือรุกไปถึงด้านวัฒนธรรมและภาษาด้วย ต่อมาข้อมูลของวิกิลีกปี 2017 ออกมาเปิดเผยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีเยอะเอาคร่าวๆก่อนทศวรรษที่ 20 พอทศวรรษที่ 20 เนี่ย ปี 2017 ฮือฮา เพราะว่าวิกิลีกออกมาแฉ CIA สามารถปลอมแปลงการแฮ็กจากต่างประเทศได้ ใช้เครื่องมือต่อต้านนิติวิทยาศาสตร์ Marble Framework ฉะนั้นการที่ CIA หรือสหรัฐมาบอกว่าคนนู้นแฮ็กคนนี้แฮ็กสันนิษฐานได้ค่ะ ว่าปลอมธงหรือ ปลอมแปลงการแฮ็กจากต่างประเทศทำเองแต่บอกว่าฝ่ายตรงข้ามทำนี่แหละค่ะวิกิลีกเลยไม่เป็นที่โปรดปรานของสหรัฐสักเท่าไหร่ ปีใกล้ๆนี้แหละ 2024 สื่อสหรัฐเปิดเผยเอง บอกว่า CIA สร้างหน่วยงานความมั่นคงยูเครนขึ้นใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่การรวบรวมข้อมูลข่าวกรองไปจนถึงเทคนิคการทรมานฝ่ายตรงข้ามหรือเชลยศึก ช่วงแรกๆนี่อวดเลยว่าเพิ่งเรียนมาจากสหรัฐหรือ CIA ใหม่ๆ อวดไม่ต้องพูดถึงค่ะว่าการทรมานนั้นมันจะเลวร้ายขนาดไหน แต่เมื่อมีมติว่าไม่เก็บไว้ใครสู้ต่อ เรื่องนี้ก็เลยลดลง แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเชลยมากขึ้น แต่ไม่ใช่จะหมดเรื่องการทรมานนักโทษ ทรมานเชลยศึกนะคะ CIA ไปฝึกหน่วยข่าวกรองของยูเครนในการรวบรวมข้อมูลข่าวกรอง เทคนิคการทรมาน และสร้างฐานปฏิบัติการ 12 แห่ง ประกบรัสเซีย แบบนี้บอกว่ารัสเซียทำผิดที่เข้าบุกยูเครน ทั้งๆที่ชัดเจนว่านาโต้และสหรัฐเตรียมการเพื่อจะบุกทำลายรัสเซียหลังจากทำลายสหภาพโซเวียตหมดไปแล้วรอบหนึ่ง ยังเหลือรัสเซียกลับมาอีก ก็ตั้งเป้าจะทำลายต่อ ไม่งั้นจะมีหน่วยปฏิบัติการล่วงหน้า 12 แห่งในยูเครนทำไม ไม่นับแลบค้นคว้าอาวุธเชื้อโรคนะคะ คำพูดของผอ.คนใหม่ที่ให้สัมภาษณ์มันชัดเจนนะคะว่า CIA ที่ปรับโฉมใหม่จะเรียกว่าปฏิรูปบางฉบับอวยถึงขั้นว่าปฏิวัติ CIA มันจริงๆแล้วแค่เปลี่ยนหัว เปลี่ยนทีม เปลี่ยนบุคคลที่ทำงาน แต่เป้าหมายยังต้องบรรลุภารกิจของรัฐบาลสหรัฐที่สำคัญ เปลี่ยนทีมเอาทีมที่ภักดีต่อรัฐบาลทรัมป์เข้ามา แค่โยกเส้นสายกลุ่มเก่าที่ทรัมป์ระบุว่าเป็นเครือข่าย Deep State ล้างบางแล้วก็ตั้งใหม่ ดูแนวโน้มแล้วไม่น่าจะใช่การปฏิวัติพลิกโฉม CIA จริงหรอก ไปสู่บทบาทใหม่สร้างสรรค์อะไรที่ใครๆก็พากันหวัง คงไม่ใช่ มันแค่เกมเปลี่ยนหัวสร้างความภักดีแก่ทรัมป์และทีมงาน เท่านั้นเอง ใช่หรือไม่ ทุกวันนี้งานแทรกแซงบ่อนเซาะประเทศเป้าหมายยังทำอยู่ และยังทำต่อไปใช่หรือไม่ ท่ามกลางโลกปั่นป่วนเดือดพลั่กด้วยฝีมือสหรัฐยุคทรัมป์นี่แหละ